บะ พี่น้อง ความฝันนิทานข่อยมันคือจั่งคล้ายๆเรื่องจริงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แท้บุนี่ คือทรงสิแม่นๆบุนี่ เป็นจั่งใดล่ะบัดทีนี้พี่น้อง พากันแบบว่า โอ้โห เอฟซี กินบ่ได้นอนบ่หลับแล้ว เว้าง่ายๆซะ หลังจากที่มีข่าวว่า แบบว่าหยังก็ล่ะ แบบว่า ขอผ่อนได้ไหม ขอผ่อนได้ไหมคะ ขอผ่อนได้ไหม ขอผ่อนได้ไหมคะ นั่นน่ะ ก็เลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบอกว่า เอ เรื่องนี้มันจั่งใดจั่งใดอยู่เด้ ว่าซั่นเด้ ลาวก็เลยออกมาประกาศเลยครับ สยบข่าวต่างๆครับ แหม ข่อยก็ฝันแม่นคือกันละเว้ย ฝันในโลกความฝันกลับมาคือเรื่องจริงในโลกปัจจุบัน โอ้ บ่ธรรมดาเด้ข่อย ลาวออกมาสยบว่าจั่งใดวะเตี้ย ลาวออกมาโพสต์ว่า 28 28 พฤษภา โอ้ย แนม โทษที โทษที 28 พฤษภา เจอกันจ้า เลิงนกทาข่อยโล ขายที่ทาง หลายหม่องเลยจ้า โกดังบ้าน ที่นา 3-5 ไร่ โอ้ 3 ถึง 5 แปลง กิ้งกือ กิ้งก่า กิ้งกือ กิ้งก่า <laughs> อันนี้ อันนั้น ไว้ อันนั้นไวพจน์ อันนี้ไวเพชรนะ อันนั้นทศพล อันนี้ทศเพ็ญนะ จักทศหยังละ อันนั้น อันนี้ไว้หยังกันแล้ว แล้วแต่ แต่ว่าพี่น้อง สยบแล้วครับ ขายที่โกดังบ้านที่นา 3 ถึง 5 แปลงครับพี่น้องนะ คือบอกง่ายๆเลย ฉันจะมาแค่งาน ฉันจะไม่มาแบบว่าอะไรแล้ว ฉันจะคือเวลามีงานเท่านั้น มีคนว่าจ้างเท่านั้น ฉันถึงจะมา ฉันจะขอขายให้หมด เป็นจั่งใดครับพี่น้อง สุดยอดปะ นะฮะ สยบข่าวลือต่างๆ ที่จริงมันบ่แม่นข่าวลือดอกครับพี่น้อง มันเป็นข่าวเงียบหายไป 2-3 ปีนั่นแหละ ข่าวเงียบหายไป เพราะแต่ว่าเขาสิขายที่ขายทางนะ พอว่ามานะ ป๋าครับป๋า วันนี้ป๋ามากี่คนบุญแล้วนะ สิมาไกล่เกลี่ยติ ผ่อนจ่ายติ <laughs> ผ่อนจ่ายปีละเท่าไหร่ล่ะ เดือนละเท่าไหร่ล่ะ บ่จ้า ผู้ใหญ่บ้านลาวมักเงินสดจ้า ลาวชอบเงินสดนะ ลาวบ่มักเครดิต ลาวบ่มักผ่อน ลาวมักเงินสด จ่ายมาเลยเงินสด คันไอ้อันนี้บ่ได้ คันผ่อนบ่ได้ ก็ไปกู้ธนาคารมา คันบ่มีเงินสดหั้นน่ะ จบง่ายๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง นั่นแหละ เอ้ย สิเก็บไว้ สิเก็บไว้เฮ็ดหยัง เอายกให้มันไปโลด ถ้ามันมีเงินซื้อน่ะ แม่นบ่ เห็นพากันโวกโวกวากโวกวากให้ขุดดิน โอ้ย ขุดเสาขุดหยังไปพุ้นน่ะ เดี๋ยวข่อยสิซอยขาย <laughs> ขายหญ้าแถวๆ นั้น <laughs> สิมีขายบ่น้อหญ้าแถวนั้นเนาะ มีแต่แถวนั้น พวกบัฟฟาโลมันถ่าแหะ ถ่าเล็มอยู่แถวๆ นั้นนะ เอ้า สนับสนุนเต็มที่เลยในการที่เพิ่นได้ขาย เพิ่นได้ไอ้นี่ เพิ่นได้แบบว่าขายออกไปนะครับนะ บัดนี้ละบัดเอฟซีสิชื่นใจหลังจากที่แบบว่าข่าวๆ บ่ค่อยดีมา เอฟซีตีกันว่าซั่น หยุมกันว่าซั่นพี่น้อง เอฟซีก็บอก ลางคนก็บอกว่าถ้าเธอทำอย่างนี้ ถ้าเธอไม่หนักแน่น ถ้าเธอยอมเขาเกินไป จะไม่คุยกับเธอ จะไม่ตามเธอ จังซั่นจังซี่เด้ เอฟซีก็เลย เอฟซีก็ใจฮ้อน ใจฮ้อน ก็ย้อนว่าฮักกันเนาะ จังใจฮ้อน แม่นบ่ครับพี่น้อง บางคนเขาก็แบบว่าบ่อยากให้ยอมอะนะ มันเสียเปรียบเขามาหลายแล้ว หลายเรื่องหลายราวแล้วนะ เฮาก็บ่อยากให้เสียเปรียบแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เงิน 100 ล้านมื้อน่ะก็เสียเปรียบไปแล้ว แล้วก็สิมาแบบว่าเรื่องที่เรื่องทาง สิมาแบบว่ามันสิมาพงมาผ่อนกัน มันก็บ่แม่นแล้ว อันนี้ เรื่องนี้บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องในนิทานของข่อยนะพี่น้องเด้อ เรื่องนี้นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับนิทานของผมที่เล่ามานะ <laughs> แม่นบ่ เพิ่นก็ถืกเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบมาสู่สิ่งสู่อย่าง ก็สิมายอมเรื่องนี้ก็บ่ได้ดอกเว้ย อย่าไปยอมครับ ขายไปโลด ได้เท่าใดก็ซ่าง ขอแต่ว่าได้เงินสดดีกว่าเงินผ่อนเด้ เงินผ่อนนี่ จ่ายมา สมมุติว่าจ่ายมา 10 ล้าน เหลืออีกไอ้ 30 ล้าน 40 ล้าน เหลืออีก 40 ล้านจังซี้ สิได้เบิดคืนมื้อใดล่ะ จ่ายงวดแรกมา งวดสอง งวดสามมา หายต๋อมจังซี้ แม่นบ่ จั่งซั้นเฮาก็บ่ต้องเลย เอาเงินสดอย่างเดียว บ่ต้องเลย คันบ่มีก็บ่ต้องเอา ว่าจั่งซี้ แม่นบ่ จริงๆ เงินมันมีดอกหลายอยู่พี่น้อง ปล่อยมันซื้อ ปล่อยให้มันมาซื้อโลด แม่นบ่ เฮ็ดถูกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำถูกแล้ว เจ้าบ่เฮ็ดบ่ผิดดอก คือจั่งบอสโนดเว้าหั่นแหละนะ เป็นหยัง คือจั่งไอ้บ่ห้ามบ่ปรามไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่ ผมก็สิเว้าคือจั่งบอสโนดแหละนะ เป็นหยังจั่งบ่ห้ามบ่ปราม สิห้ามจั่งใดนะ ลาวบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะ <laughs> เห็นบ่ บอสโนดบอกว่าจั่งใด เอ้า จะห้ามทำไมล่ะ น้องข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแหม เอ้ย ว่าเด้ เจ้าสิบอกบอสโนด บอกบอสโนดลาวเข้าข้างน้องลาวเด้ แม่นบ่ ขายให้เบิด เอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่น เนี่ย ประกาศมาชัดเจน วันนี้ที่รอคอย ป่านนี้นี่ยุ่มไปแล้ว ป่านนี้เนี่ย สิพากันไปเที่ยว มีกระจิตกระใจไปเที่ยวบ่น้อ คือว่าสิพากันไปลอย จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล อยากดัดนิสัยคนใจโลเล เด้อ คือว่าสิพากันไปลอยทะเลเนาะ แม่นบ่ ขายหมดพ่อเอ้ย ใครมีปัญหา แม่นบ่ ใครมีปัญหาอะไรให้มันฟ้องเอาโลด แม่นบ่พี่น้อง ขายเบิดเลย อย่าเก็บไว้ ใช่ไหมครับ บ่ต้องไปสนใจ ไผสิชวนไปจุดธงจุดธูป กะโหลกกะลาหมาเห่าพวกนั้น งมงาย อย่าไปสนใจพี่น้อง กรรมเกิดจากการกระทำทั้งนั้น ชวนไปจุดธูป ข้าแต่ไอ้หยังก็ ไอ้ตระกูลปู่สังกะสา ย่าสังกะสี แล้วก็เว้าเรื่องอื่น บ่เห็นว่าสิสาบานเด้ล่ะ มาเป็นพยานว่าซั่นเด้ เพิ่นเว้า มันก็ต้องว่า ข้าแต่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ปู่ทวด บรรพบุรุษทั้งหลายจงมาเป็นพยาน ถ้าข้าพเจ้าเป็นจังซั่นจังซี่ ขอให้ข้าพเจ้าฉิบหายก็บ่ว่าเด้ อันนี้หยัง ข้าแต่บรรพบุรุษ แล้วก็เว้าเรื่องอื่นไปต่อเสย บ่มีคำว่าสาบาน เอ้ย สาบานมันต้องมีคำเว้า ถ้าข้าพเจ้าบ่ได้เว้าความจริง ขอให้ข้าพเจ้าฉิบหาย ถ้าข้าพเจ้าเว้าความจริง ขอให้ข้าพเจ้าได้ดิบได้ดี ยิ่งๆ ขึ้นไป ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปพุ้นตั๊ว แม่นบ่ ข้อยก็ฮักเจ้าต่อ ฮักเจ้าขึ้นกว่าเก่าเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ข้อยมีแฮงด่าต่อแล้ว <laughs> หลังจากที่ข้อยนั่งคิดอยู่ตั้งนานว่ากูจะได้กินอาหารหมาหรือเปล่าวะ <laughs> อาหารเม็ดต้องเข้าหรือเปล่าวะ เอา น่ามีแฮงแล้ว เอา พากันเลิศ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 นะครับเด้อ พากันเย่เย่เย่ได้เลยนะ อย่าใจอ่อนนะเจ้า เจ้าต้องหัดเป็นผู้ชายที่บ่ใจอ่อน อย่าไปคิดเรื่องลูกกันนะ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาก็มาหาเฮาเองนั่นล่ะ มันบ่มาก็ซ่างมัน มันลำบากแล้วก็มาเอง แต่มันอยู่กับแม่มันคิดว่ามันบ่ลำบากบ่ ต่อไปในอนาคตน่ะ ข้อยบอกโลด ลำบากล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ โอ้ นายแน่มา คนเขาลือเขาลือกันเกิน โอ้ โอ้ นายแน่มาก คนเขาลือว่านายจะขายที่ นายเจ๋งมาก